มีประชาชนหลายท่านเป็นหนี้นอกระบบ แล้วก็เห็นได้ข่าวว่าในช่วงโควิดมันดุเดือดกว่าเดิม มีข้อมูลไหมครับ แล้วก็บสย.มีทางช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างไหมครับ
ในสำมะโนธุรกิจประมาณ 3 ล้านรายเนี่ยคนที่เข้าถึงแหล่งเงินทุนที่ถูกที่ถูกทางและถูกราคาก็คือสถาบันการเงิน
ครับ
มีอยู่ประมาณ 60% อีก 40% เนี่ยต้องอยู่กับสภาพหนี้ซึ่งเราอาจจะมองว่าประมาณ ครึ่งหนึ่งของ 40% นั้นเนี่ยอาจจะต้องพึ่งพาสิ่งที่เราเรียกว่าหนี้นอกระบบเราพยายามที่จะดึงเอาผู้ประกอบการที่ต้องอยู่ในสภาพหนี้นอกระบบเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในระบบ
ครับ ครับ
อันนี้คืออันที่1อันที่2เนี่ยหลังจาก สิ่งที่เราเจอในทุกวันนี้เนี่ยก็คือวิกฤตโควิด -19 เนี่ยมันทำให้ราคาดอกเบี้ยของหนี้นอกระบบเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปจากเดิมที่เราเคยได้ยินคำว่า50%มันก็เกิดคำว่า80% 100%
ต่อ
มีทั้งต่อวันมีทั้งต่อเดือนมีทั้งต่อปีต่อการ
อ๋อแล้วแต่เจ้าแล้วแต่ความร้อนเงินของคุณคุณเลยยอม
ยิ่งร้อนยิ่งยอม
โหดสุด100% ต่อวันเหรอฮะ
ครับ
ผมยืมคุณวันนี้100
พรุ่งนี้คืน200
โอ้โห
นั้น
อย่างนี้บสย.ช่วยยังไงได้บ้างครับ
อันแรกเนี่ยคือจูงมือเข้ามาใช้สินเชื่อในระบบ มันก็จะมีวงเงิน
ครับ
ที่เป็นวงเงินอเนกประสงค์ สามารถที่จะไปปิดวงเงินในอดีตประเด็นก็คือเราก็ควรจะต้องมาเจรจากับเจ้าหนี้เหล่านั้นว่าเขาเนี่ยมีธุรกิจที่ต้องเดินต่อ
อืม
และสามารถจ่ายหนี้คุณได้นะ
อืม
และในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดได้วงเงินที่เป็นวงเงินมาจากธนาคารพันธมิตรของบสย.รวมทั้งตัวบสย.ค้ำประกันแล้วเนี่ย
ครับ
เขาทยอยจ่ายหนี้ก้อนแรกที่เป็นต้นของคุณก่อนได้ไหม
อืม
ดอกบางส่วนยกได้ไหมเพราะว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เขายังต้องดำรงอยู่ก็คือตัวธุรกิจ
อืม
ถ้าคุณตามเก็บหนี้เขาจนไม่สามารถที่จะทำธุรกิจต่อไปได้เนี่ยก็แปลว่าคุณไม่ได้อะไรนะ
อืม อืม
วันนี้เราก็สามารถที่จะช่วยคนเหล่านี้ให้กลับไปได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ27%
ในอนาคตมีแผนอื่นๆอีกไหมครับที่จะเข้าไปช่วยเหลือนอกจากกลุ่มอาชีพอิสระแล้วยังมีกลุ่มอื่นๆอะไรที่ตกหล่นอีกไหมครับที่จะอยู่ในแผนในอนาคตครับ
คนพิการ
อ่า
คนที่กำลังจะพ้นโทษเราต้องการชีวิตใหม่
อ่า
คนที่เป็นกลุ่มเปราะบางในสังคมอย่างเช่นคนที่อาจจะโดนสามีทำร้าย
อ่า
มีความบอบช้ำทางด้านจิตใจเคยติดยาเสพติดมาแล้ว
อ่า ครับ
แล้วกำลังบำบัดรักษาตัวพอพ้นแทนที่จะต้องโดนติดสติกเกอร์ว่าเป็นคนที่ทุพพลภาพบ้างมีตำหนิในชีวิตบ้าง
ครับ อ่า อ่า
เราต้องการที่จะให้โอกาสว่าแทนที่จะเอาเวลาไปจมปลักกับความฝันร้ายเหล่านั้นในชีวิตเนี่ย
ครับ
คุณมาสร้างธุรกิจ แล้วก็เรามาสร้างสังคมที่น่าอยู่สังคมแห่งความเอื้ออาทรครับ
อันนี้มันฟังดูดีมากแต่เราจะเข้าถึงได้อย่างไรแล้วแผนช่วยมันจะเป็นยังไงครับ
อันแรกเราเริ่มส่งเจ้าหน้าที่บสย.เนี่ยเข้าไปให้ความรู้เอาคุณครูเก่งๆเข้าไปสอนวิชาชีพให้เขา
ครับ
พอเขาพ้นโทษมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะจูงมือธนาคารหรือแม้กระทั่งกลุ่มที่เราเรียกว่า non bank ในการที่จะให้อาชีพให้เงินทุนในการตั้งตัวกับคนเหล่านี้ ล่าสุดที่เราไปบ้านเฟื่องฟ้า เด็กที่เป็นออทิสติก
มูลนิธิต่างๆใช่ไหม
ใช่ครับ เด็กที่อาจจะเก่งอย่างเดียวในชีวิต แล้วเขา
สื่อสารอาจจะมีปัญหาแต่จีเนียสอ่ะ
ถูก ใช่แล้วทำไมเขาต้องเป็นภาระของสังคมทำไมเขาไม่สามารถสร้างตัวเองได้